ช่วงเฮฮาหน้าร้าน ตอนเปลี่ยนตัวได้ไหม
ไม่ได้แล้วว่ะเฮ้ยไอ้แจ๊ดไอ้ตั๊กมันถึงเวลาแล้วที่เราต้องมาซ้อมเต้นกันเว้ย
เรื่องจริงเหรอวะ
เฮ้ย มันไม่ได้เดี๋ยวคู่อื่นทีมอื่นมันจะชนะทำยังไงวะ
เฮ้ย ที่นั่งคุยกันอยู่เนี่ยรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
เฮ้ยแกเป็นใครวะ
เทพบุตรเท้าไฟเว้ย
เฮ้ย
ฉันน่ะเกิดมาเพื่อฆ่าทัด สกัดเจเจตรินผลักชินชินวุฒิ หยุดแกงส้มถล่มหญิงลี คิดหอวัง แพมแพมแพม Come on ลงมา Come on man Come on man ไปเด้ มึงมาดิวะ เด้
รำคาญมุกแล้วต้องมารำคาญมันอีก มุกอะไรนี่มันทักเอา โย่
ดีดีต้องมี step เฮ้ยมันถึงเวลาจริงๆนะ อย่ามาจู้จี้จุกจิกดิ อย่าใช่มันไม่ใช่เวลาจู้จี้จุกจิกนะให้บุญดี ให้บุญดี ชื่ออะไร
Come on man หมอมุ่นเอง
ไอ้หมอมุ่น
ใครเขียนบทให้กูมานั่งตรงนี้เนี่ย เอากูไปขายนมขายอะไรก็ได้
เฮ้ย อย่าลืมจุดยืนของความเป็นวัฒนธรรมตะวันตกบีบอยดิ
ใช่
ใช่
สายนี้อยู่แล้ว
มันต้องสายนี้ดิวะถ้าไม่สายทำไมเช้า
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้หมดอันนี้เดี๋ยวกันอันนี้อยู่กันเราต้องสายนี้ฮะ
เฮ้ยเราต้องสายนี้
ถ้าไม่สายอ่ะ
ถ้าไม่สายก็เช้าไง
ถ้าไม่สายก็เช้า
ไม่สายก็เช้าเกินไปคงไม่สายเกินไปที่จะรักกัน
ให้พี่เป๋าถ่ายใหม่ได้ไหม แม่ผมไปเป็นตัวอะไรก็ได้เอาจริงๆแม่ไปเป็นตัวอะไรไม่นั่งไม่ต้องพูดอะไรก็ได้รอรถรออะไรได้
บุญดีสับสนหรือเปล่าเราพูดถึงการเต้น
ใช่สับสน
เราไม่ได้มาเรียนดนตรีไทยจะเป็นปี่เป็นขลุ่ยมันเป็นไปไม่ได้
ดึงจิตวิญญาณของเองออกมาสิวะ
ทำไมเวลามันเล่นกับคนอื่นมันเล่นไม่เคยเข้าเลยทำไมเล่นไอ้นี่มันเข้ากันแบบเป็น ไอ้นี่มาไอ้นี่ต่อเล่นกันได้แต่กูเล่นไม่ได้ กูรำคาญ
มึงลองปล่อยตัวดิ
ฮะ
มึงลองปล่อยตัวดิ
ปล่อยตัว
อย่างเงี้ยแบบเฮ้ย
เนี่ย
One two go one come on come on come on man come on man
เฮียโต๊ะเฮียโต๊ะเฮียโต๊ะ
VIP let's click man
อย่าบ่คำบูชา โรเซ
Music มา
มา step เท้าสลับขวา สลับซ้ายดีมาก
ไป
ไขว้กันไขว้ เปิด
มึงทำได้ เฮ้ยมึงทำได้นี่หว่า
สุดยอดเลยว่ะ
กูทำได้แล้ว
เฮ้ย เราต้องฉลองกันแล้วว่าเฮ้ยเพื่อนเราทำได้
ไม่ผมอยากอยู่คนเดียวว่ะจริง แบบไม่อยากเต้นแล้วไม่อยากอะไรแล้วอ่ะ
มึงจะเหงา
เฮ้ยหมกมุ่นอยู่ตรงนั้นทำมืออย่างนี้ ทำมืออย่างนี้อีกครั้งหนึ่งพร้อม1 2 3ตะคิกะ เฮ้ยหมกมุ่นทำอะไรอ่ะ เฮ้ย
มึงไม่เก็บลูกอ่ะ
ลูกอยู่ไหนอ่ะ ไม่แล้วลูกมันอยู่ตรงไหนไม่เห็นอ่ะ ไม่รู้ว่ามัน
ไม่ใช่ครูสะบัดข้อแล้วมาตบออกดูแล้วอ่ะ มึงไม่เก็บลูกวะ มึงเช็ดลูกไอ้ดิ มึงเปียก โยนมาโยนมา โยนมาเลย
เป๋า ถ่ายใหม่ว่ะผมเปลี่ยนตัวแล้ว ผมอยากให้ใครมาอยู่นี่มึงรำคาญเยอะเว้ย รำคาญแบบตอนซ้อมมึงนั่งกันนิ่งเลยตอนเอาจริงมึงเล่นอะไรกันเนี่ยมันมั่วซั่วหมด
โอเคเว้ย
ครับ
ดีเจวิวเขาทำธุรกิจแล้วนะ
ไม่ใช่ครับท่านเดี๋ยวท่านนั่งก่อนพอดีท่านไปขายแอลกอฮอล์เจลล้างมือมา
หน้าเหมือนดีเจวิวมากแล้วเขาพูดแบบดีเจวิวได้ไหม
ได้ครับผม
ลองดูนะ
โชว์แบบดีเจวิวครับดีเจวิวมา พูดหน่อย
เล็กนะน้องแต่ท้องนะจ๊ะไอ้ เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว
เงี้ยวเงี้ยว
เดี๋ยวนั่งท่านนั่งครับตอนนี้เหน่งตัวจริงไหมเนี่ย
เหน่งตัวจริงครับ
เฮ้ย
ถ้าเหน่งตัวจริงเนี่ยจะพูดลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดไม่มีติดติดขัดติดติดขัดขัด
โอ้โหนี่สตาร์ทติดติดขัดขัดแล้วอะ
เหน่งอยากจะบอกว่าที่ร้านของเราเนี่ยมีสินค้าหรูคู่ครัวแม่บ้านท่านไหนสนใจนะครับเข้ามาชมสินค้าได้ตลอดเลยเพราะที่นี่เนี่ยมีเครื่องครัวทันสมัยเหมาะกับแม่บ้านยุคใหม่เลยครับผม
จริงไหมเนี่ย
จริงครับ
นี่พี่บอลตัวจริงไหมเนี่ย
ครับ
โอ้โหมาเล่นกับพวกมันไป ตัวจริงต้องปูได้ให้ปูมาหน่อยไม่ไหวแล้ว
แต่ว่าคุณดูแลแต่ผมได้ไหม
ได้
เฮ้ย
เฮ้ยสาระ
เฮ้ย ซ้อมเต้นปะวะเอาดิ
เฮ้ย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 ไม่ใช่ว่ะเฮ้ย เฮ้ยหมอมุ่น เฮ้ยชักว่ะ
อะไร
ชักเฮ้ยไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยไม่ไหวแล้ว
ไปเรื่องแล้ว
ไปหนึ่ง
หมอมา
แจ๊ค
ครับ
โทรหาตำรวจ
ได้ฮะ
โทรหาตำรวจ
แป๊บนึงฮัลโหล ฮัลโหลครับตำรวจเข้ามา
เดี๋ยวแล้วมึงไม่หยิบโทรศัพท์อะไรเลยเหรอ
เอาเล่นแบบเหนือชั้น
โทรศัพท์ไม่หยิบเหรอ
ฮะ
โทรศัพท์อ่ะ
วิวัฒนาการไปถึงไหนแล้ว
อ๋อรู้เลย
อันนี้รุ่นใหม่เลย
โอเค
ฮะตรงนี้ฮะคุณตำรวจ
รอแป๊บนึงนะอ้าวสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ มีอะไรกันฮะเกิดเหตุอะไรครับ
เกิดเหตุมีคนชักครับ
มีคนชัก
เฮ้ยเอาเลยเอาลงไปเอาลงไป
ต้องตัว
ต้องลงไปครับ
ไม่เอายาแตะต้องคุณเป็นใครคุณเป็นใครเอาคุณหมออย่างเดียวเท่านั้นถึงจะแตะต้องตัวได้
โอ้ยคนนี้เขาเป็นกู้ภัยฮะ
ไม่เอากู้ภัยเราไม่อยากมีหนี้สินไม่ต้องไปกู้ไม่เอา
ไอ้นั่นมันกู้ยืมเฉียบขาดเพื่อน กู้ภัยกู้ภัย
ต้องลงเปครับ
เอาไปโรงพยาบาลเลย
อย่าห้ามเคลื่อนย้ายผู้ป่วย เกิดกระดูกกระเดือกเลือดขึ้นมาทำไงคุณ
กระดูก
ตามหมอมาอย่างเดียวเอาแค่คุณหมอมาตรวจ
นี่เป็นชักใช่ไหมชักใช่ไหม จะงั้นก็เดี๋ยวติดต่อคุณหมอเลย
ติดต่อคุณหมอ
คุณหมอครับช่วยส่งหมอเฉพาะทางมาหน่อยนะฮะเกี่ยวกับชักครับชักครับ
เอาหมอคนเดียวเท่านั้นตามหมอมา
มาอีกคนแล้ว
เอาคุณหมอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณหมอป่ะครับสวัสดีครับ
มีปัญหาอะไรครับ
คนไข้ชักครับ
ชักใหญ่เลยครับ
รู้เกี่ยวกับการชักไหมฮะคุณหมอจะได้ช่วยรักษาตรงนี้ก่อนเพราะเขาไม่ยอมไปโรงพยาบาล
เฉพาะทางครับผมเรื่องชักนี่ไว้ใจผม
เอาคุณหมอเคยรักษาคนชักเหรอครับ
ก็ใช่ไง
เดี๋ยวช่วยตรวจดูอาการหน่อยครับ
คุณหมอคะอยากให้ใครมาแตะต้องตัว
ตกลงว่าทุกคนนี่คุณไม่ให้เขาแตะต้องตัว
คนอื่นแตะต้องไม่ได้เชื่อแต่หมอคนเดียวเท่านั้นฉันเชื่อถือในคุณหมอ
อาการแบบนี้ต้องทำไงฮะ
เชื่อหมอ
เชื่อหมอ
ฟังหมอ
ฟังหมอ
ทำตามที่หมอบอกทุกอย่าง
ทำตามที่หมอบอก
งั้นลุกมาหอมแก้มหมอหน่อย
สั่งอะไรอย่างนั้นแล้วคุณหมอ
เอาเผื่อมันทำเนี่ยคนแบบนี้มันบ้าๆบอๆอยู่นะ
ไม่ได้ดูอาการเขา
ออกตัวอีกแล้ว
จับชีพจรเขา
เขาเป็นมึงเหรอ
คุณหมอคะคุณหมอต้องใจเย็นๆก่อนนะคะ
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี